สวัสดีครับผม มาพบกับ สิบหน่วยบนสูตรสามนะครับ สูตรต่อเนื่องสูตรเดินหน้านะครับผม มาดูย้อนหลังสักนิดหนึ่งนะครับ ก็มันเข้ามาหลายงวดเป็นสูตรเดินหน้าเนาะ ก็งวดวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ยมันออกอะไรล่ะ ห้าเก้าสามใช่ไหมก็ออกเก้าสามใช่ไหมนี่คือสิบหน่วยบนคือเก้าสามก็ออกตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเซฟไว้เอา แล้วก็งวดที่ผ่านมาเนี่ยวันที่สิบเจ็ดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยลืมไป สิบหกที่ผ่านมามันออก ศูนย์สี่ใช่ไหมห้าศูนย์สี่ ก็คือสองตัวบนก็คือศูนย์สี่เนี่ยคือออกตัวนี้นะครับ ก็เข้าศูนย์สี่ครับ แล้วก็ งวดที่จะถึงนะครับ งวดที่จะถึงก็คือออกวัน วันที่หนึ่งกคหกเจ็ดนะครับได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็นำเอาไปใช้ได้นะครับเป็นสูตรเดินหน้านะครับสูตรสามก็ ทำมาแล้วหลายงวดนะครับสิบหน่วยบนนะ เป็นสิบหน่วยบนนะครับสิบหน่วยบน ก็จะออกร้อยก็ได้นะครับแต่ว่าที่เน้นก็คือสิบหน่วยบนนะครับต้องมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ สวัสดีครับ